เริ่มหอมมาแล้วนะเจ้า ใส่ปลากระป๋องลงไป นี่นะเจ้าเมนูบ้านๆนะเจ้า ผัดผักบุ้งแก้วใส่ปลากระป๋องนะเจ้า อืมหอม กลิ่นหอมไปถึงปากซอยพุ่นเลยนะเจ้า มาเอาไปจัดใส่จานเลยนะเจ้า มาเลยนะเจ้า เดี๋ยวมาชิมพร้อมๆกันกับเบียร์นะเจ้า มาเลย ผัดปลากระป๋องนะเจ้า ใส่ผักบุ้งแก้วนะเจ้า หรือว่าผัดผักบุ้งแก้วใส่ผักปลากระป๋องก็ได้นะเจ้า จะอู้จะได้ก็ได้นะเจ้านี่ ดูหน้าตา เตรียมจ้อนเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาชิมพอปลากระป๋องกันเนาะ เอาตัวใหญ่ๆเลยก็ ใหญ่สุดในถาด ว้าว นี่ หอมหอม อันนี้เป็นเมนูประจำบ้านเจ้า เวลาบะมีกับข้าวอย่างเนาะ เบียร์ก็ เบียร์เป็นคนชอบกินปลากระป๋อง กินไข่ กินผัก กินน้ำพริกอีนะเจ้า อาหารประจำวัน ประจำวันของเบียร์อืมหอม อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมผัก ผักบุ้ง แม่ค้าเปิ้นบอกว่า ขออนุญาตใช้มือนะเจ้า แม่ แม่ค้าเปิ้นฮ้องผักบุ้งแก้วอีวันเนี่ยฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ มา จวดลำกับเจ้ารออย่างเนาะ ลำ ลำขนาด ย่างง่ายๆเจ้า เมนูอร่อยอร่อย เมนูบ้านๆเจ้า สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ขอฝาก กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะเจ้า วันเบียร์พากินพาเที่ยวเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้าเบียร์บอกว่า <laughs> ใจงบไปแต่ใดลืมบอกนะเจ้า กลับมาบอกใหม่ ปลากระป๋อง กระป๋องละสิบสี่บาทนะเจ้า สามกระป๋อง แล้วก็ผักบุ้งมัดละห้าบาทเจ้า พัดไปห้าบาทนี่ ยังเหลืออยู่นี่ห้าบาทนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า